สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า นี่ยายจอยพามาเก็บบักแอปเปิลพี่น้อง บักแอปเปิลหลายหลายพี่น้องเอ้ย มา เก็บแอปเปิลพี่น้อง ไปเฮ็ดอันแอปเปิลอัน แอปเปิลมูส คันมันรสโดนๆสิมันสิแซ่บพี่น้องนะเฮาไปเฮ็ดเนาะ แอปเปิลมูสกินกับเคฟ บ่เอาหลายดอก จักหน้อยนี่ เลือกเอาพี่น้องมันบ่มีผู้มาเก็บ ไปพัก เอาไปทำแอปเปิลมูส กินกับเคฟกินกับฟานคูเคิลพี่น้อง จะอร่อยมาก เอามันร่นโดนๆเนาะเพิ่นสิลืมต้นมันยังสิหวานยังแซ่บ เออ นี่ คันเอาไม่ไหม้มันสุมพี่น้องจ้า เอามาไง หลายคัก ให้จ้อยเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ เลือกเอาจักหน่อย เอาไปเฮ็ดจักสิบขวดนี่ เดี๋ยวจักสิบขวดโหลเอาดอก นี่พี่น้องจ้า บักแอปเปิ้ล เออ นี่กองแกงเพ่งอยู่พี่น้องเอ้ย หลายคัก หลายสุดยอดเลย ฮะ ต้นต้นก็มีดิพี่น้องจ๋าเนี่ยก็ยังบ่เอาเนาะค่ะเนาะ อยู่ต้นต้นบ่เอาเด้อค่ะเด้อ มันมันมันสิสม แต่เราไปเฮ็ดบักแอปเปิ้ลมุดเราต้องเอาบักแอปเปิ้ลโลนจังซี่ล่ะมันแซ่บ มันจังหวาน อันนี้เพิ่นเริ่มต้นแล้วเนาะเพิ่นโลนโดนแล้วนะ เออ โลนโดนแล้ว ว่ามีผู้มาเก็บพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเพิ่นก็บ่อยากได้ ฮะ แต่ข่อยน่ะ อยู่สวนข่อยมันเป็นบักแอปเปิ้ลส้ม บักแอปเปิ้ลตัวนี้มันสิหวานนี่พี่น้อง มันจะหวานมาก เอาไปเฮ็ดบักแอปเปิ้ลมูสนี่มันสิแซ่บ นี่ ถุงนี่ถุงเดียว หลายพี่น้องเลือกเอา หาเลือกเอา หาเลือกเอาหาเลือกเอา หลายโพด เก็บแอปเปิ้ลพี่น้อง เอาจักสอบนี่พ่อ เอาหลายดอก นี่เต็มอยู่เนี่ย โอ้เดี๋ยวหน่วยใดก่อน เอาไปอันเคี่ยวใส่น้ำตาลเอา ใส่กระปุกไว้กินกับเคฟพี่น้อง เคฟเรือฟานคู่เกินเนาะเอิ้นฟานคู่เกินบ้าน อเมริกาก็เอิ้นเคฟเนาะแต่ว่า คนละเคฟเนาะอันนึงอันบ้านนี้มันถึงเคฟบางๆ กินกับแอปเปิลมูส อู้ยมาหลายค่ะแก เก็บบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยหลายค่ะพูด หลายคักหลายเนี่ย อุ้ย เออมึงเนี่ย เออก็ต้องก่อยก็ได้หลายหรอ อืม หาเก็บเอาหน่วยใดที่ มันบ่ท่านได้แมงเนาะ เอาเอาจังสี่แล้วมันจังเฮ็ดแซ่บ มันจังหวาน เนื้อมันก็ยุ่ยไว้ ถ้าเฮาเอาใหม่ๆเนื้อมันสิแข็งพี่น้องยามเฮาไปเฮ็ด มันจะแข็งมันจะไม่อร่อย แต่ถ้าอ่อนมันลืมต้นแล้วเฮาไปเฮ็ดมันจัง นุ่มดีเนื้อมันเฮาเวลาเฮากวนออกมาเนาะ เวลาเฮากวนออกมาแล้วเนื้อมันสินุ่ม มันสิอ่อนยามเฮาไปกินเนี่ยแซ่บ อืม อันนี้เอาไปเราบ่ได้เฮ็ดเลยดิพี่น้องเอาไว้เข้าก่อน ไว้โดนๆก่อนให้มันนั่นเนื้อมันสีเละๆก่อน จังเฮ็ดเนาะค่ะเนาะแอปเปิลมุด เออหลายโพดพี่น้องเอ้ย เออ เต็มอยู่พี่น้อง แอปเปิลหลายหลาย โลนไปเต็มขี้ดินอยู่ ให้บ้านเฮาบ่ไปกินเนาะ หลายคัก ใช่ไหมเฝ้าเก็บพี่น้อง เออ เอาพอละ หลายแล้ว เนี่ย มันเอาโอเคอยู่มักแอปเปิลมุด มันจูดกูด <laughs> จูดไปนะ ไอ้พี่น้องจ๋า เอาพอเรานี่พอเดียว ต้นเดียวนี่พี่น้องพุ่นเต็มต้นอยู่พุ่นเห็นบ่ เต็มต้นอยู่ปานนี้ยังว่าท่านเบิดอยู่ โอ้ย ล้นมาท่านเบิดเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้แซ่บๆดิเปรี้ยวหวาน นี่ อร่อยมักแอปเปิลต้นเนี่ย พุ่น บ้านนี้เพิ่นโลนลงมาบ่นี่ กองเต็มขี้ดินอยู่พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย หลายคักหลายคักพี่น้อง มึงเอารถ คือหอดบ้านเฮาเนาะ นี่ หลายคัก อุ่น โอ้ย ขอบคุณนะพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่มีให้ยายจอยขอบคุณทุก sub ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก การรับชมเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ